กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับกราบสวัสดีกันในยามเย็นๆนะครับ แต่ล่มลมตกแล้วนะครับ <coughs> I love you
ยังไม่ได้คิดนะครับ
<laughs> เออ ฟึบได้แล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ คลิปนี้นะครับผมครับก็สูตรหลักสิบบนสิบล่างนะฮะ สูตรนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบงวดรวดแล้วนะครับผม งวดที่ผ่านมาก็ หนึ่ง สี่ นะครับก็เข้าที่สิบล่างนะครับผม ก่อนที่จะชมคลิปนะครับผมครับก็ขอฝากช่องหน่อยนะครับ ช่อง สัญญาไก่ย่างนะครับผมครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมครับ ฝากช่องสัญญาไก่ย่างไว้ช่องหนึ่งนะครับผมครับเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับผมครับก็พยายามนำเสนอพยายามหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่น้องนะครับ ช่องสัญญาไก่ย่างนะครับผม ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจครับผมครับติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมครับ สูตรก็ ไม่ยากครับผมครับใช้หลักหมื่นลดหนึ่งเพิ่มหนึ่งนะครับ งวดที่ผ่านมา ติ๊กตอกติ๊กตอกนาฬิกา หลักหมื่นของงวดที่ผ่านมาก็คือเลขแปดนะครับผมครับเลขแปดนะฮะ สูตรเราใช้หลักหมื่นลดหนึ่งเพิ่มหนึ่งนะฮะ รางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมานะฮะออก หก แปด สี่ ห้า เจ็ด เก้านะครับผมครับ หลักหมื่นก็คือเลขแปดนะครับผมลดหนึ่งเพิ่มหนึ่งนะฮะ แปดลดหนึ่งก็คือเจ็ดนะฮะ เจ็ด แปดเพิ่มหนึ่งก็คือเก้านะครับผมครับ ตัวเลขที่คำนวณได้ก็คือเจ็ดกับเก้านะครับผมครับ ก็ไม่สามารถการันตีได้นะครับผมครับว่า เขาจะมาหรือไม่มานะครับสูตรจะเดินต่อหรือไม่เดินต่ออันนี้ก็ไม่สามารถทราบได้นะครับผมครับ แต่นะฮะ เลขเจ็ดนี่ชนหลักสิบล่างนะฮะแต่ก็ยังไม่สรุปนะครับก็เพิ่งทำแค่ สองสาม สูตรนะฮะแล้วก็งวดนี้ก็เพิ่งทำคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมครับ ก็ พี่น้องก็ ฝากคำเตือนนิดนึงครับผมครับ เอ่ออย่าลืมกดติดตามช่องสัญญาไก่ย่างให้ด้วยนะครับผมครับ <coughs> ติดตามแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมครับ ช่องสัญญาไก่ย่างเป็นช่องใหม่นะครับผมครับ ฝากกดติดตามนะครับผม ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับผมครับ ติดตามแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ พบเจอกันบ่อยๆนะครับ คำเตือนครับผมครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะจ๊ะนะจ๊ะครับผมแม่คือเป็นสิ
ข้ามีไปเบิดสองขวด
<laughs> อารมณ์ได้ เด็กก็จะจีมีคัน <laughs> ไม่ควรดื่ม โอ้ เอ่อก็ฝากด้วยนะครับผมครับวันนี้ฟิลไหนไม่รู้อารมณ์ไหนไม่รู้พี่เล่มานั่งกวนอยู่นะฮะ บุ้ยพ่นไฟพี่เล่พ่นไฟครับผมครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมครับกราบสวัสดีครับสวัสดีครับผม